สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ CR ชาชาชา Special ค่ะ แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับศิลปินที่จะมาเยือนนะคะกับ CR ชาชาชาของเราค่ะมากมายทีเดียว รวมถึงวันนี้ค่ะ เราได้ให้เกียรติต้อนรับนะคะแหมน้องอ๊อฟ ศุภณัฐค่ะ หนุ่มกระรอกน้อยของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะอ๊อฟ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ CTV Cable ทุกท่านด้วยครับ
ใช่ค่ะ หลายๆคนนะคะตามผลงานของอ๊อฟมาตลอดค่ะ แล้วก็ชื่นชอบทั้งในส่วนของเพลงนะคะตอนเมื่อก่อนนี้เราอาจจะเคยได้ยินอ๊อฟไปร่วมกับศิลปินอื่นๆมากมาย
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นก็ยังเป็นเพลงสนุกๆของอ๊อฟอยู่นะคะ
ครับก็สมัยตอนอยู่ AF นะครับผมก็จะมีเป็นแบบเป็นอัลบั้มที่จะมีเป็นขายแพ็คนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอัลบั้มหนึ่งเนี่ยจะได้ร้องกันคนละเพลงหรือสองเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็สนุกสนานเต้นกับพวกรุ่นพี่ๆกันไปนะคะ
สนุกสนาน ครับ
มากมายทีเดียวจนหลายๆคนเนี่ยจำอ๊อฟได้จนถึงวันนี้ ตอนนี้อ๊อฟย้ายบ้านใหม่แล้ว
ถูกต้องครับ
มาอยู่กับค่ายแกรมมี่ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศตอนนี้กับบ้านใหม่
ตอนนี้เหรอครับก็มีความรู้สึกว่าคือบรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่าดีมาก
อือฮึ ค่ะ
ได้รับการตอบรับต้อนรับที่ดีจากทุกคนในแกรมมี่ครับ
อืม ค่ะ
รวมถึงแกรมมี่โกลด์ด้วยผู้ใหญ่ก็ต้อนรับดีเลยฮะตั้งแต่วันแรกที่ออฟก้าวเข้าไป
ค่ะ ค่ะ แนวการร้องเพลงนะคะ จากชุดเก่า ชุดอัลบั้มเก่าๆที่เคยทำมากับตอนนี้เนี่ย
ครับ
มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างเยอะนะครับ
ค่ะ อ๊อฟมีส่วนร่วมตัวไหนบ้างคะ
องค์ประกอบองค์ประกอบรวมๆนะครับผมแต่ว่าก็จะหนักทางด้านการร้องเนี่ยฮะเพราะว่า
อือฮึ อืม
เมื่อก่อนเนี่ย เหมือนกับเวลาร้องไปออฟจะร้องเหมือนกับนักร้องลูกทุ่งประกวดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีพลังเท่าไหร่ใส่เต็ม
<laughs> ไม่มี
แต่เดี๋ยวนี้เราก็ต้องมาลงลึกเรื่องอารมณ์เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบอ๋อมันไม่ควรที่จะแบบไปโหวกเวกโวยวายนะเพราะว่าจีบสาวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อย่างอ๊อฟนี่ดูเป็นแบบวัยรุ่นนะ แต่เพลงลูกทุ่งกับแนวอ๊อฟเนี่ยมันเป็นแนวไหนอะคะ
ครับ ของออฟใช่ไหมฮะจะเป็นลูกทุ่งป๊อปนะฮะ
อืม ลูกทุ่งป๊อป
ใช่เพราะว่าหน้าตาไม่ให้ครับ
<laughs> ใช่
ร้องร้องจ๋าไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมกลุ่มที่ฟังนี่จะเป็นกลุ่มแบบวัยรุ่นวัยทำงาน
เออวัยรุ่นฟังครับวัยรุ่นฟัง
ใช่ไหมคะแล้วเพลงในอัลบั้มอ๊อฟมีส่วนร่วมในการแต่งอะไรบ้างไหม
ครับ สำหรับการทำอัลบั้มครั้งนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็มีส่วนร่วมในการทำไม่ว่าจะเป็นการประชุมทุกอาทิตย์
อืม ค่ะ
ครับตลอดการทำงาน7เดือนในอัลบั้มนี้นะฮะ
เคี่ยวเข้มข้นมากเลยกับชุดนี้
เข้มข้นครับเพราะว่ามีส่วนร่วมเยอะไม่ว่าจะเป็นการ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ร่วมเสนอ
อืม
ความคิดตัวเองในห้องประชุมหรือว่าการทำ MV แล้วก็ผู้กำกับก็จะเล่าเรื่องมาอย่างเดียวแล้วก็อ่ะออฟอยากใส่แก๊กใส่อะไรเข้าไปเสนอเข้าไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งผ่านหมดเพราะว่า
อ๋อเสนอได้เลย <laughs> ออฟเก่งอยู่แล้ว
มันบางทีเขาให้ใส่มุกตลกเงี้ยแล้วแบบมันเราถนัดอ่ะ
ค่ะ อืมออฟทำได้
ครับ ก็มีอะไรที่มันเป็นมีความเป็นตัวตนของเราอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เพลงแรกที่เปิดตัวมาให้เราหลายหลายคนได้ฟังชื่อว่าเพลงอะไรอะคะ
ครับเพลงช้านะครับผมซึ่งเป็นเพลงที่มีชื่อเดียวกับอัลบั้มก็คือเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าฮะ
ค่ะ อืม เพลงนี้มีอะไรพิเศษในความหมายของเพลงหรือเปล่าคะ
เพลงนี้มีความเป็นมาคือ อยากจะร้องเพื่อถามแฟนเพลงนะฮะ
อืม
ว่ากับการที่อ๊อฟไม่อยู่สักพักหนึ่งเนี่ยหรือว่าที่เราย้ายบ้านมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนเขายังรักเราเหมือนเดิมไหม
อืม
ยังจำเราได้อยู่หรือเปล่าหรือว่าลืมไปแล้วไปแบบไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีอยู่สองในอะครับแบบว่าเป็นเพลงแบบเหมือนกับจะมาถามมาอ้อนเขาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม เล่น MV เอง
ครับ
หรือเปล่าคะ
ไม่ยอมให้ใครเล่นอยู่แล้วครับ
แน่นอนออฟเล่นเองอีกแล้วเช่นเคย
เกรงใจใครจะมาเล่นแทนอะไรอย่างเงี้ยบอกผมขอเล่นเองแล้วกัน
แล้ว หรอสนุกไหมคะกับการถ่าย
ครับ
MV คราวนี้เป็นไงบ้าง
สนุกสนุกมากครับผม
ค่ะ
ก็เราระหว่างที่ทำงานในการถ่าย MV อย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็ได้ รู้ถึงว่าเออ เราแสดงแบบครบรสต้องทำยังไงเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยการแสดง
ค่ะ อืม
MV ออฟเนี่ยแบบว่าจะคึกคะนองมากสนุกอย่างเดียวอะไรแบบว่า
อ๋อเต้น ทุกที่ทุกทางเต้นวิ่งไปหมดอืมตอนนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบแนวมาเป็นแบบ
ครับ ใช่เปลี่ยนลุคเลยฮะบางตัวอย่างในเรื่องเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็น
ค่ะ อืม
MV แบบ ย้อนยุคเป็นจีนโบราณอะไรเงี้ยซึ่งเราคึกไม่ได้มันต้องเป็นผู้ชายที่มีความสุขุมนุ่มมากอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบอุ๊ย
อ๋อ อืม ค่ะ
ออกไป2-3 ชั่วโมงแรกอึดอัดมากแบบ
ซึมเศร้าอีกแล้ว
ครับต้องเล่นให้นิ่งที่สุดอะไรเงี้ยบางทีนิ่ง
อืม ใช่
นิ่งแล้วผู้กำกับก็จะบอกว่าเฮ้ยมันสนุกไปอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนสนุกไง
อืมอย่างนี้ต้อง ใช่ติดตามชมกับ MV ของออฟด้วยนะ
ครับแต่ออกมาแล้วภาพสวยครับ production ดี
มากมายทีเดียวนะคะหลายๆคนติดตามงานของตลอดเลยค่ะคิดถึงว่าเมื่อไหร่จะได้ชมละครของอ๊อฟอีกบ้างเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็เคยได้ชมละครนะคะรวมถึงล่าสุดก็ทิ้งเพลงเพราะไว้ในละครด้วย
ครับ อืม ครับ ใช่ใช่ใช่ก็
เพลงประกอบละคร
เพลงประกอบละครเนี่ยชื่อว่าคุณชายติดหรูคุณหนูติดดินฮะซึ่งเป็นผลงานชิ้นแรก
ค่ะ อ่าฮะ
ในบ้านใหม่ของอ๊อฟ
ใช่ร้องคู่กับใครนะคะตอนนั้น
ครับ น้องกับน้องเอิ้นขวัญวรัญญาครับ
ค่ะ
คุณชายติดหรูเออติดหรูคุณหนูติดดิน
ติดรู ค่ะ
ครับ
นั่นก็เป็นเพลงประกอบละครแต่ว่ายังไม่ได้เล่นจริงแต่ตอนอีกไม่นานเนี่ยคงจะได้ชมละครออฟบ้างแล้ว
ใช่ อีกไม่นานนะฮะน่าจะเป็นต้นปีอะครับถึงจะเริ่มรับนะฮะ
ค่ะ อืม เริ่มรับละครแล้วนะคะ
จริงๆแล้วก็มีก็เสียดายเหมือนกัน
อืม
พลาดโอกาสไปช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ค่ะ
เป็นช่วงที่อ๊อฟเริ่มทำอัลบั้มรับมอบหมายเพลงมาพอดีอย่างเงี้ยแล้วมีละครติดต่อเข้ามาสามเรื่อง
อือฮึ ค่ะ
ต้องทำใจ ทำใจ
นิดนึง
บอกแบบว่าบอกปฏิเสธไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะแต่ไม่เป็นไรนะยังไงแฟนๆคลับนะคะของออฟเองแล้วก็คุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการของ CR ชาเนี่ยก็ยังรอนะคะผลงานของออฟอยู่อย่างแน่นอนเพิ่งมาจังหวัดจันทบุรีครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ครับ อืมเหมือนตอนเด็กๆจะเคยมาฮะแต่ผ่านบ่อยนะ
เหมือนตอนเด็กๆทำไมผ่านไปผ่านมาไม่แวะใช่ไหมอ๋อ
มีญาติพี่น้องอยู่ตราด มีญาติพี่น้องอยู่ตราดไงฮะ
อ๋ออยู่ตราดใกล้ๆกันนะคะมาจันทบุรีรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ใช่ครับ รู้สึกว่าเราได้เห็นธรรมชาติ
ค่ะอืม
ครับแล้วอย่างวันนี้กำลังจะไปสอยดาว
อ๋อ
ครับไปสอยดาว
ไปสอยดาว
<laughs> ชอบธรรมชาติครับเพราะว่าที่นี่จะเห็นแบบถ้าเกิดเราไปดูป่าเนี่ยเราจะเห็นป่าจริงๆเห็นต้นไม้แบบพันหายากอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ใช่สวยมากนะคะสอยดาวไม่ไกลจากตรงนี้นักเลยอ๋อแป๊บเดียวนะคะก็ถึงแล้วนะคะฝากเรื่องราวของเพลงให้กับแฟนๆรายการ
ครับ นี่แป๊บเดียวนะครับ
CR ชาชานิดนึงค่ะ
ครับ
กับผลงานของออฟชุดใหม่ในชุดนี้ค่ะ
ครับก็ ผลงานในอัลบั้มนี้หรือชุดใหม่นี้นะครับผมซึ่งจะเป็น
ค่ะ
ชีวิตของคนจริงๆ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดจะพูดถึงความรักเนี่ยก็จะมีความรักที่หลายรูปแบบหลายมุมมองนะครับ
ค่ะ
บางทีก็จะมีสมหวังบ้าง
อืม
ผิดหวังบ้าง
อือ
หรือแม้แต่ความสนุกที่อัลบั้มนี้แบ่งเป็นครึ่งๆฮะ
ค่ะ
10 เพลงแต่งใหม่หมด
อือ
โดยโปรดิวเซอร์ที่ทำให้กับพี่ก๊อตจักรพันธ์ครับ
อ๋อค่ะ
อย่างละ5ครับเพลงช้า5เพลงเพลงเร็ว5เพลงความสนุกใน5เพลงนี้ก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยครับก็ยังไงก็ฝาก
อืม ค่ะ อยากมีเพลง
แฟนๆ CTV
ออฟก็ออฟไว้รอเป็นเสียงเรียกเข้าบ้างรอสายบ้างอย่างนี้นะคะโหลดได้ยังไง
ครับ ครับถ้าเกิดใครอยากมีเสียงรอสายหรือว่า
ค่ะ
ริงโทน ringback tone เพลงเต็มอะไรเงี้ย
ค่ะ
สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1237049ครับ
ค่ะนี่ก็สามารถที่จะได้ยินเสียงใกล้ๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะคุณยังจะเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ออฟมาก
ครับ
ขึ้นอีกด้วยนะคะ
อย่าลืมกดโทรออกด้วยนะครับ โปรดิวเซอร์โวย
<laughs> เดี๋ยวฟังเพลินนะลืมก่อน
ไม่ใช่ว่ากดเฉยๆตึ๊ดๆไม่เห็นมีอะไรพูดมาเลย
<laughs> จริง
<laughs> กดโทรออกด้วยแล้วออฟจะเป็นโอเปอเรเตอร์อยู่เองข้างในครับ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เอามาทั้งทีนะคะยังไงก็ต้องฝากเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเพลงเพราะๆนะคะให้กับแฟนรายการ
ครับครับ
CR ชาชาชาด้วยนะคะวันนี้เอาเพลงอะไรมาฝากพวกเราบ้างคะ
วันนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นการเปิดตัวอัลบั้ม
ค่ะ
แล้วกันนะครับผมก็ถือว่าเป็น รางวัลชิ้นหนึ่งที่ออฟจะมอบให้กับ
ค่ะ
แฟนๆของชาวจันทบุรีนะแฟนๆ
อืม
CTV
ค่ะ
CR ชัชชานะฮะผมเป็นเพลงช้าแล้วกันครับ
ชาชาชาใช่ค่ะ
อย่างเพลงเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่า
อืมอ่ะจะคิดถึงออฟกันมากขนาดไหนเนี่ยต้องรอฟังเพลงนี้กันค่ะ
เอายัง ครับ ได้ยินคำว่าคิดถึง จากคนที่แสนคิดถึง เมื่อไรก็ซึ้ง แต่เธออย่าเพิ่งวางสาย รบกวนได้ไหม มีความในใจ จะถาม ก็มีอยู่คำถามเดียว ก็ยังเป็นคำถามเดิมเป็นไรไหมเธอ ถ้าจะถามเธออีกครั้ง รบกวนหน่อยนะ ช่วยบอกฉันหน่อยนะเธอ ฉันเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าแต่ฉันคิดถึงเธอ เป็นคนแรกเสมอ คำว่าคิดถึงของเราเท่ากันไหมเธอ บอกให้ชื่นใจ สักนิดหนึ่งจะได้ไหม ก่อนนอนเธอคิดถึงใคร ตื่นมาเธอคิดถึงใคร กระซิบก็ได้ ถ้ากลัวใครจะได้ยิน รบกวนหน่อยสิ ช่วยบอกฉันหน่อยสิเธอ ฉันเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าแต่ฉันคิดถึงเธอ เป็นคนแรกเสมอ คำว่าคิดถึงของเราเท่ากันไหมเธอ บอกให้ชื่นใจ สักนิดหนึ่งจะได้ไหม ก่อนนอนเธอคิดถึงใคร ตื่นมาเธอคิดถึงใคร กระซิบก็ได้ ถ้ากลัวใครจะได้ยิน รบกวนหน่อยสิ ช่วยบอกฉันหน่อย สิเธอ รบกวนหน่อยสิ ช่วยบอกฉันหน่อย สิเธอ ขอบคุณครับ
โอ้โห
ครับ
ไพเราะมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วนี่นะคะแหมเพลงของเนี่ยยังเพราะหลายเพลงวันนี้ไม่ได้โชว์
ครับ
step dance นะเดี๋ยวเพลงอื่นๆมาในคราวหน้าต้องมาเต้นให้เราดูที่นี่
ใช่ วันหลังผมจะเอาแดนเซอร์มาอีก4 คน
จัดเต็มหาไม่ได้ไม่เป็นไรที่นี่จัดมีให้
อ๋อมีนะมี
มีให้ค่ะ
ใช่ที่นี่ทีมงานเยอะมาก
ไม่ต้องห่วงที่นี่เยอะมากค่ะยิ่งรู้ว่าเป็นแบบน้องๆอย่างอ๊อฟมาเนี่ยขึ้นมาเต็มเลยนะคะขอบคุณอ๊อฟค่ะยังไงก็ขอให้อัลบั้มชุดนี้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะแฟนคลับของอ๊อฟเนี่ยที่มีมากแล้วขอให้มากขึ้นไปอีกแล้วกันค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้เซียชาชาขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมขอบคุณอ๊อฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็พบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้แล้วก็แขกพิเศษแบบนี้ใน CR Cha Cha Special ได้ใหม่สวัสดีค่ะ